ข้าวหมูแดงนครปฐม
ครั้งนี้มาตามล่าหมูแดงหมูกรอบที่ร้านลือชาครับ
โอ้อันนี้เป็นรูปที่ขายมาตั้งแต่จานละ5 บาทครับ ว่า ดูความกรอบฟูของเขา อันนี้เปิดมา
โอ้
กี่ปีแล้วครับ
60 ปีแล้ว60 กว่าปีแล้ว
โอ้10 ปี
นะ
หมูแดงหมูกรอบนครปฐมนี่มันต่างไง
ก็ นครปฐมมันร้านข้าวหมูแดงเยอะไง
อ่า
แต่นี่เป็นคนนครปฐมจริง
อ๋อ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบจานนี้ราคา 75 บาท แต่เขาให้เยอะมากทุกคน ที่ชอบก็คือเฮียเขาหันมาถามว่าข้าวพอไหมนะ แล้วดูสิ่งที่ผมได้มา จานนี้เป็นหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงและก็ไข่ต้ม หมูแดงร้านนี้เขาจะหั่นมาให้ชิ้นหนาๆเลยนะ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือหมูกรอบ หนังเขาจะกรอบฟูเหมือนกับแคบหมูเลยครับ เคี้ยวไปนี่ดังกรับกรับเลยนะ ตัวหมูกรอบเขาจะมีความเค็มนิดๆ แล้วตัวมันก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะ ส่วนน้ำราดนี่จะไม่ได้ออกจัดจ้านมากนะ พอตักกินพร้อมกับหมูกรอบที่มีความเค็มนิดๆ มันก็เลยกินได้เรื่อยๆครับทุกคน เผลอแป๊บเดียวผมก็กินจนหมดละ
อันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
6:30
6:30จนถึง
บ่าย 2
บ่าย 2นะครับ
ใครจะตามมาลองร้านนี้เขาตั้งอยู่ติดกับร้านเจ๊แดงที่ซอยจุฬา 48 เลยนะทุกคน